พี่น้องชาวไทยทุกท่าน วันนี้ก็ เป็นวาระสุดท้ายที่ได้เดินทาง มา ยื่นเอกสาร เพื่อให้ คนไทยทุกคน ได้รับทราบ ว่าเราจะต้องปกป้องชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ ชาวไทยพุทธเรา เนื่องจาก ปัจจุบันนี้ กรณีเกิดปัญหาต่างๆ เนื่องจากว่า ส่วนหนึ่งคือภัยภายนอกและภัยภายใน ภัยต่างๆนั้น คนไทยเราเองจะต้องร่วมมือร่วมแรงใจกัน ปกป้องรักษานะครับ นะอย่าให้ บุคคลอื่นที่ไม่พึงประสงค์ มาริดรอนทำลายสิทธิของคนไทยเรา โดยเฉพาะ คนไทยเราแล้ว ส่วนใหญ่ 90% นั้น เป็นชาวไทยพุทธ แต่ว่าไม่ได้ตระหนักถึงหน้าที่ ในการที่จะมาปกป้องคุ้มครองตนเองสิทธิของตนเอง ดังนั้นการมาในครั้งนี้ ก็เพื่อมาปกป้องสิทธิ ของชาวพุทธเราเอง นะครับ ตอนผ่านมานั้น เป็นการทำหน้าที่ ที่ไม่เท่าที่ดีเท่าที่ควร นะครับดังนั้นเราจะต้องมาเติมพลัง ต้องมาเสริมพลังให้แน่นหนายิ่งขึ้น โดยการที่มารวมตัวกัน นะ ที่จะมาปกป้องคุ้มครอง นะ โดย ควรจะมีอะไรฮะ ธนาคารพุทธนะ มีพรบ ส่งเสริม สังเวชนียสถาน ให้กับชาวพุทธเรา นะครับ ตรงนี้เราไม่ได้ประโยชน์เลย โดยเฉพาะ ชาวไทยเราเองแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้เสียภาษี นะครับ แล้วก็ในประเพณีต่างๆไม่ได้มีการส่งเสริมเลยที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นวันมาฆบูชาวิสาขะ วันลอยกระทงต่างๆเหล่านี้จะถูกริดรอนลงไป โดยบุคคลอื่นศาสนิกอื่น จะโดยตรงหรือโดยทางอ้อมก็แล้วแต่ นะครับ แต่ถึงขนาดนี้แล้ว เราถ้าหากเราจะพวกเราเอง มีความเข้มแข็ง นะฮะ มีคอย โต้แย้ง ในกรณีที่สิ่งใดที่ไม่ถูกต้อง นะฮะ ชาวพุทธเราเองก็อย่าลืมนะครับว่า ส่วนหนึ่ง เราต้องรู้รักสามัคคี นะครับ ต้องรู้รักสามัคคีของ พวกเราเองด้วย จะละเลยที่ผ่านมานั้นไม่ได้ธุระไม่ใช่นั้นไม่ได้แล้วครับ นะจะต้องมาตระหนัก ถึงความสำคัญในการที่จะมาปกป้องพวกเผ่าพันธุ์เราเองนะครับ นะเพื่อให้อยู่ สืบลูกหลานต่อไปในอนาคต ฉะนั้นก็หวังว่าทุกภาคส่วนก็ตามไม่ว่าจะ ฝ่ายรัฐหรือฝ่ายประชาชน ก็มีความสำคัญทั้งหมด ทั้งหมดมีความสำคัญหมดนะ ฉะนั้นจะต้องมาร่วมมือร่วมใจกัน นะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆแล้วเราเดินไปพร้อมกัน ปัญหาต่างๆก็จะจบลงได้ครับ ด้วยการรู้รักสามัคคี สามัคคีคือพลัง ครับ